มีคนถามว่าเป็นอย่างผมก็ตัดผมสั่นนะครับ สบายครับ ตัดผมสั่นแล้วสบาย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้คนครับ นี่ได้อยู่กับนายเอี้ยงก็ครับผม นี่มันได้อยู่ศาลนะครับเนาะ เห็นพาพี่น้องมาไหว้เทพเจ้าครับ เป็นอย่างที่ต้องมาไหว้นะครับเนาะ มาไหว้เพื่อเสริมดวงครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวครับผม ได้อย่าลืมติดตามรับเบิ่งรับชมนะครับว่าสิไหว้อย่างไรครับ ไหว้ตรงนี้นะครับ นี่ เอาธูปมาเสียบนี้นะครับ ตามเบิ่งรับชมนะครับผม นี่ ไปเลยครับ ปังไปแล้วครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปทางไหนนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพาเขาไปปักธูปไปทางไหนครับ นี่ เสียบไว้นี่ เสียบไว้นี่3 ดอกครับ เสียบไว้นี่3 ดอก เอาไปทางไหน3 ดอก เพราะว่าเขาจุด6 ดอกครับ
Okay.
เอา ฐานจิตนะครับนะ แบบหนึ่งนะครับเด้อ พอดีไหว้ประเทศ Taiwan มาเป็นครับ พอดีต้องมาไหว้แบบคนไทยนะครับ แบบคนไทยก็ได้ครับ นี่ครับบรรยากาศทางไหนครับ งามป่ะครับ งามฟ้าเบิ่ง นี่ ในเป็นมังกรนะครับทางในครับถวายมังกรครับผม นี่ เป็นยังต้องมาไหว้เลยนะครับไหว้เสริมดวงครับ พี่น้องครับ ธูปเขาไว้ตรงนี้นะครับธูป นี่ครับ ทางธูป นี่ เป็นมังกรครับ เป็นได้ครับ แบบนี้นะครับ เป็นยังต้องมาไหว้ เอากันได้นะครับ เสริมดวงครับเสริมดวงขอพรได้นะครับขอพรได้พี่น้องครับขอพรได้ มีคนถามว่าเป็นอย่างผมก็ตัดผมสั่นนะครับ สบายครับ ตัดผมสั่นแล้วสบายแบบว่า ตัดให้กันเองนะครับแรงงานไทยตัดให้กันเองครับ หนึ่งอะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับผม สอง ลดค่าอาหารไปมื้อหนึ่งนะครับ สามครับตัดทรงผมทรงใดก็ได้ครับ นี่ในทรงนี้นะครับนี่ตัดให้กันเองครับ ได้มาไหว้เจ้าเลยวันนี้ <laughs> มาบ้านเมือง Taiwan เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ตึกนี่มองแดงๆนี่เป็นมอง โรงอาหารครับมอง กินเนื้อแกะครับสปาเกตตี้ครับตรงนี้ เดียวครับ อะไรๆครับ ทั้งคุณก็เป็นหอพักนะครับนะ น้องครับ หอพัก ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ครับผมบอกไปใส่ว่าได้อยู่ครับตอนนี้ ทางคุณก็เป็นสวนสาธารณะครับ วันนี้ไม่แลนนะครับวันนี้ ฝนตกครับฝนตก อันนี้ แบบเก่าครับอันนี้ เผาครับ เพิ่นไหว้เจ้าแล้วเพิ่นก็เอาตัวนี้ไปเผาครับนี่ นี่ครับเผา เพิ่นเดินไปยังบ่ผมแบบบ่ฮู้กันครับนี่ นี่ครับ พระเจ้าเอาไป ไว้บางหันครับ ไว้กับอัน ผลไม้ครับ วางไว้กับผลไม้เราเพิ่นก็เอาไปเผาตรงนั้น นะครับเผา จุดเผาครับตรงนั้น ส่วนผมมาไหว้ซื้อครับ ผมไม่ได้เอามาถวาย นะครับ อันนี้ก็ธูปนะครับเนาะ เราใส่ธูป6ดอกครับ ใส่ธูป6ดอก แล้วก็ เอาไปเสียบกระถาง3แล้วก็ข้างใน3บ่ยากครับบ่ยาก
小宝贝，我去哪找他？
ว่า
整体够他去哪找他？
ไหวง่ายๆครับ ศิลปะเพิ่นว่าครับนี่ ศิลปะมังกรครับมังกร สวยงามครับ เดี๋ยวไพ่เบิ่งมังกรครับศิลปะบ้านเพิ่น
过来，先进来。
มาไหวแล้วรู้สึกว่ามีพลังครับ มีพลังงานครับ ได้พากันมาไหว
他就没有开心原因哦。
นี่
我去拿早餐，跟把你下雨。
นี่ครับ เพิ่นไหวอยู่ครับตอนนี้เพิ่นกำลังไหวอยู่ให้ รอตัวนี้ให้พอครับ ขอพรได้นะครับขอพรเลย ได้อยากเห็นยังก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเผาครับไปเบิ้งเผาว่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งวะ ตากฝนไปเลย ตู้ปิดอยู่ครับตอนนี้ครับตู้ปิด โอ้มันมียังครับ มันมียังไง มันท่านได้มาเผาครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับศาลครับศาลเจ้าครับศาลเจ้า ผู้ใดวางๆครับ มา ไหวได้ครับ ศาลเจ้าที่กวนอิมเถาหยวนประเทศ Taiwan ครับ มาเลยครับมาเลย เดี๋ยวผมไปเสาท่าอยู่ครับ เดี๋ยวไปไหว้ศาลใหญ่อยู่เสาท่า นี่มาเซอร์เวย์มันก่อนครับ ฝากติดตามเราเบิ้งรับชมนะครับเดี๋ยวมี วันหยุดเดี๋ยวมีไป ศาลใหญ่ เป็นว่างามนะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งครับ ได้ก็อย่าลืมติดตามเราเบิ้งรับชมนะครับ ฝากช่อง YouTube ผมด้วยครับผมอแมนทาวิ่งอโลนครับ หรือว่าสี่ทิศชีวิตติดเที่ยวครับผม เดี๋ยวไปเลยครับ ไลน์นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับเจอกันไลน์หน้าครับผม บ๊ายบาย นี่ บ๊ายบาย นี่ เสาก็เป็นศิลปะครับนี่ครับนี่ หน่อยครับ อากาศเย็นครับอากาศเย็นครับ บ๊ายบายนะครับเนาะ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย